มาแล้วครับ อีกหนึ่งธุรกิจของเราเนาะก็คือเราเป็นวิศวกรรมกรนะเนาะ <laughs> ก็คือแบบว่ารับเหมาก่อสร้างสร้างบ้านนี้เนาะมีผมเป็นช่างหนึ่งคนแล้วก็มีผู้ช่วยหนึ่งคน เอ๊ะไม่ใช่สิเป็นช่างหนึ่งตัวผู้ช่วยหนึ่งตัว เอ๊ะไม่ใช่สิเป็นช่างหนึ่งคนนะแล้วก็ผู้ช่วยช่างหนึ่งตัวนะก็รับเหมาก็งานนี้ก็เจ้าของบ้านเขาอยากได้บ้านแบบสไตล์ loft นะเป็นแบบ loft modern งบไม่เกิน200นะเลยแบบว่าสั่งปูนมา20 บาท แล้วก็สั่งทรายมาอีก20 บาท แล้วก็สั่งอิฐมาอีก20 บาทนะที่เหลือก็เป็นค่าแรงช่างนะแล้วเราจะไปสถานที่ทำงานก่อนนะผมพาผู้ช่วยลงก่อนครับอ่ะ ไปเราเดี๋ยวเราจะไปหน้างานก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปประเมินพื้นที่ว่าพื้นที่ที่เขาต้องใช้เนี่ยมันกี่ตารางเซนติเมตรนะจ้างได้นะครับชื่อบรรลัยการช่างโอเคไป พอหรือมั้งนี่ วันนี้บอก